พระมหากษัตริย์ที่ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนะครับเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศไทยนะครับวันวาระที่สองคือเป็นวันชาตินะครับในวันที่ห้าธันวาคมได้ถูกกำหนดให้เป็นวันชาติไทยเพื่อเทิดพระเกียรติและแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวของประชาชนชาวไทย ในวาระที่สามนะครับเป็นวันพ่อแห่งชาติ วันพ่อแห่งชาติเป็นวันสำคัญที่ลูกๆและ ลูกๆทุกคนได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อซึ่งเป็นผู้นำและผู้เสียสละเพื่อครอบครัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงได้รับการยกย่องให้เป็นพ่อของแผ่นดินเนื่องจากพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละเพื่อประชาชนเปรียบเสมือนพ่อดูแลลูกด้วยความห่วงใย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมจะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้หน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ลำดับต่อไปครับ ทั้งหมดตรง ถวายความเคารพ เรียนเชิญท่านผู้ในการได้ วางพานพุ่มดอกไม้ และได้จุด ธูปเทียนเครื่องทองน้อยเพื่อเป็นการสักการะ ทั้งหมดตรง ถวายความเคารพ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณขอเรียนเชิญครับ
เนื่องในวันคล้ายวัน พระบรมราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระบรม ชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติในวันนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุคนตีระวัฒนประภา ผู้อำนวยการโรงเรียนบางประมาสูงสุมารผดุงวิทย์พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนโรงเรียนบางประมาสูงสุมารผดุงวิทย์ ต่างน้อมจิต มั่นร้อยรวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดไม่ได้ ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองราชย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงปฏิบัติตามพระราชปณิธานด้วยพระราชหฤทัย อันมุ่งมั่น ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาประชาราษฎร์โดยทั่วหน้า ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อให้ทวยราษฎร์มีความผาสุกร่มเย็น และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทรงคิด ทรงคิดค้นวิธีคลี่คลายบรรเทาปัญหา ของราษฎรผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงพระกรุณาพระราชทานศาสตร์แห่งพระราชา เพื่อเป็นแนวทางให้ราษฎรพึ่งพาตัวเองได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน และใช้ผืนแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ผลงานโครงการมากกว่า สี่พัน โครงการ อันเกิดจากพระปรีชาสามารถของพระองค์ ล้วนได้รับการยกย่องสดุดี พระเกียรติคุณ ทั้งภายในประเทศและนานาประเทศ นับว่าเป็นผลงานที่ทรงคุณค่าและอำนวยประโยชน์อย่างยิ่งแก่ปวงประสบนิกรชาวไทย ทั้งยังสร้างแรงบันดาลใจแก่ประเทศต่างๆในอีกหลายประเทศ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น ที่ทรงมีต่อปวงประชาประดุจดั่งพ่อของแผ่นดิน พระองค์จึงสถิตแนบแน่นอยู่ในดวงหทัย ทั้งทรงเป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจและกำลังศรัทธาของชาวไทยทุกหมู่เหล่า ปวงข้าพระพุทธเจ้าจึงขอร่วมจิตพร้อมน้อมแสดงความจงรักภักดี เทิดทูนพระองค์ไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ตราบนิจนิรันดร
ทั้งหมดตรง ถวายความเคารพ
สำหรับวันที่ ห้า ธันวาคมนั้นนะคะผอ.อยากให้พวกเราได้ศึกษานะคะรายละเอียดนะคะความสำคัญนะคะ ห้า ธันวาคมนั้นปกติแล้วเป็นวัน เฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่ เก้า นะคะและในปัจจุบันพระองค์ท่านทรงสวรรคตแล้วนะคะก็ ทางรัฐบาลนะคะทางประเทศไทยของเราก็ให้วันนี้เป็นวันอะไรคะ วันชาตินะคะเพราะฉะนั้นคำว่าวันชาติเนี่ยถ้าเราลองไปเปิดพจนานุกรมหรือลองไปศึกษาดูดีๆเลยนะคะว่าคำว่าชาติไทยนะคะมีความสำคัญต่อเรานะคะชาติไทยนั้นนะคะถ้าเราเรียนมาก็คือ ตามแผนที่ประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยเรามีรูปร่างอะไรคะคล้ายขวานโบราณใช่ไหมคะนะจะเห็นได้ว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีผืนแผ่นดินไม่เหมือนกัน นะประเทศไทยเรามีทั้งนะคะส่วนภาคเหนือลงมายันภาคกลาง นะเป็นพื้นที่อาณากว้าง พอมาถึงตรงอะไรคะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ลงไปทางใต้นะเหมือนด้ามขวานนะคะก็จะมีพื้นที่ที่เป็นช่องแคบนะคะเราเป็นคนไทยนะคะพระองค์ท่านในทุกรัชกาลนะคะในแต่ละสมัย นะคะในอดีตนั้นถ้าเรียนประวัติศาสตร์นะคะ ประเทศที่อยู่เพื่อนบ้านของเรานะก็พยายามที่จะทำไมคะ ทำอะไรคะทำสงครามใช่ไหมคะนะเพื่อที่อะไรคะ จะเป็นใหญ่ ยึดครองนะคะพื้นที่แผ่นดินนะซึ่งปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยพระองค์ทุกรัชกาลสมัย ได้ดูแลแผ่นดินไว้นะคะแผ่นดินไทยไว้เพื่อเพื่อใคร เพื่อให้ลูกให้หลานนะได้อยู่ประเทศไทยนั้นนะคะก็จะเห็นได้ว่าเราจะไปประเทศไหนก็แล้วแต่ นะคะเราจะออกไปเที่ยวต่างประเทศสุดท้ายเราก็ต้องนึกถึงประเทศไทยของเรานะคะเพราะประเทศไทยของเรานั้น เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์นะคะมีข้าวปลาอาหารนะคะมีอะไรคะ มีมีอะไรคะมี ข้าวนะคะมีข้าวในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวนะคะให้พวกเราได้อยู่กินอย่างสมบูรณ์สิ่งสำคัญที่หมออยากฝากไว้ว่าในยุคปัจจุบันนี้เป็นยุคที่ไฮเทคโนโลยีนะคะ จะเห็นได้ว่าประเทศไทยนะคะอุดมสมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นต่างชาติจึงหมายปองใช่ไหมคะที่อยากมาอยู่ประเทศไทยนะจะเห็นว่าต่างประเทศนั้นเราจะไปญี่ปุ่นนะคะหรือจะไปประเทศจีนบริเวณนั้นก็จะมีละหิมะนะคะผลไม้ต่างๆยากมากเลยที่จะหากินได้นะคะเขาลำบากกับเราเพราะฉะนั้น อยากขออยากให้พวกเรานะก็คือกตัญญูแล้วก็นึกถึงบุญคุณของประเทศชาติเพราะนั้นก็ต้องดำรงตนเป็นคนดีอย่างเช้าเช้า เราแสดงออกสัญลักษณ์คือเราต้องอะไรคะร้องเพลงชาติให้เสียงดังๆนะคะถ้าเมื่อไรก็ก็ตามถ้าธงชาติไทยเราไม่ได้ขึ้นสู่ยอดเสาแล้วอย่านึกนะว่าเราจะได้อยู่ประเทศนี้อย่างมีความสุขนะคะเพราะนั้นอยากให้เราร้องเพลงชาติให้ดังๆนะคะ แล้วก็สวดมนต์ให้เสียงดังๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสถาบันที่สำคัญของเราคือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะเราต้องเคารพนะคะตรงนี้แล้วก็ในการอยู่ร่วมกันนั้นก็อยากให้อยู่แบบมิตรนะคะคิดทุกสิ่งทุกอย่างกับเพื่อนเราด้วยคิดบวกเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพระองค์ท่านนะคะรัชกาลที่เก้านะคะทรงทำอะไรคะโครงการต่างๆนะคะที่เป็นโครงการหลวงกว่า สี่พัน โครงการในการครองราชย์เจ็ดสิบ ปีนะคะทำเพื่อใครเพื่อประชาชนชาวไทยนะคะก็ฝากพวกเราและลูกๆทุกคนว่าให้รักประเทศชาตินะคะเพราะเราอยู่บนผืนแผ่นดินนี้เราต้องรักแล้วก็ดูแลประเทศชาติของเราใครจะมาอะไรคะทำลายหรือมายึดไปไม่ได้นะคะเพราะนั้นก็ฝากตรงนี้ด้วยก็ในท้ายสุดนี้นะคะก็ขอให้พวกเราทุกคนนะคะมีความสุขนะกับประเทศไทยของเราแล้วก็ตั้งใจเรียนเพื่อเป็นเยาวชนที่ดีของชาติต่อไปค่ะ
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการสุคนธีรวัฒนประภาท่านประธานในพิธีอย่างสูงนะครับที่ได้กล่าวให้โอวาทกับนักเรียนนะครับลำดับถัดไปนะครับจะเป็นการบันทึกภาพร่วมกันนะครับ กับคณะผู้บริหารและคณะครูนะครับภาพแรกขอเป็นชุด เครื่องแบบปกติขาวก่อนนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็จะเป็น นักเรียนชายนะครับขอเป็นนักเรียนชายตัวแทนนักเรียนชายนะครับทั้งม สี่ ม ห้า และม หก นะครับ นักเรียนชายเสร็จแล้วก็จะเป็นนักเรียนหญิง แล้วก็จะถ่ายภาพรวมอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเสร็จสิ้นนะครับพร้อมแล้วถ่ายได้เลย